ครับเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นผมชายแนว hair ฟรีสไตล์จาก point ลายแนวที่ออส cut หรือการตัดในลักษณะของจอนความหมายก็คือการใช้หวีบางรอง หรือลักษณะของงานเก็บจอนเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือกรอบของจอนออกมากึ่งของ smooth หรือเป็นขาวนวลกลืนนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนขอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เรา cut หรือการตัดหรือลักษณะของการโค้งมนหรือลักษณะของหลังหูกรอบลายชายแนวในลักษณะของตีนผม ปลายลายชายแนวที่เราวางองศาวางฉากวางลายวางแนว หรือวางลักษณะของ หนึ่งลักษณะของการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของโครงสร้างสีละลายแนว ให้เขามองหรือลักษณะศีรษะ โครงสร้างหรือหัวทุย อันนี้เป็นเทคนิคในการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้หรือเก็บความรู้ในแขนงของสายวิชาชีพมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กศึกษา เรียนรู้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนการเข้ามานะครับหรือการเรียนรู้ท่านก็สามารถลักษณะของการเรียนรู้ หรือเอาแขนงต่างๆ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนและแชร์ไป ตรงนี้พัฒนาหรือศึกษากันได้ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งาน cut งานตัดในโซนของซีกด้านจอนที่เราใช้เป็น clipper ตกแต่งหรือการแต่งกรอบของจอน <coughs> ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหู กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของการโค้งมน หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีบางกดด้านท้ายทอยให้แนบ หรือปลายกระดกเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวโคทุย ส่วนการขอบหรือการตกแต่ง <coughs> หรือการดีไซน์หรือการเอารูปแบบต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ ส่วนการ trim การเล็มหรือการโค้งมนตามโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกโหนกหลัง กรอบลายชายแนวที่เราตั้งฉาก หรือการโค้งมนในโหนกหลัง หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด หรือการวางลายวางแนว หรือการเน้นลักษณะของความทุย ส่วนการใช้หวีบางกดด้านท้ายทอยให้แนบ หรือปลายกระดกเพื่อต้องการไล่หรือเก็บลักษณะของชายผม ส่วนการกันหรือการแต่งขอบลักษณะของทรง อันนี้ก็คือแนวทางหรือการทำงาน ส่วนการลบเหลี่ยมนะครับ ความหมายก็คือลบขอบลายชายแนว หรือเหลี่ยมของผม อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนการเก็บหรือลักษณะการใช้หวีคว่ำกดลักษณะของความคว่ำลง อันนี้ต้องการแต่งขอบลายชายแนวหรือตีนผมเขาออกมาได้ smooth หรือเป็นกึ่งของขาวนวลกลืน เสร็จแล้วออสขยับมาลักษณะของโซนของซีกด้านล่าง กรอบลายชายแนวที่เราใช้หวีบางหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของความทุย กรอบลายชายแนวที่เราตั้งหรือการโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว ปลายลายชายแนวที่เรา trim หรือเล็มหรือตกแต่งลักษณะขอบของทรง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ที่เราตั้งฉากในคือของพีระมิด กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือเข้าโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคอเคลียร์กรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือการขอบหรือการแต่งขอบในโซนของซีกด้านล่าง ปลายลายชายแนวที่เรากันหรือตกแต่งลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของการพลิกมือหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของขอบ ในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราใช้เป็น clipper ตั้งฉากนะครับ หรือการวางฉากในกึ่งลักษณะของความทุย อันนี้เป็นเทคนิคในการทำงาน เสร็จแล้วเรามากันหรือตกแต่งลักษณะกรอบของทรง โดยการคว่ำหวีหรือการกดลักษณะของด้านท้ายทอยให้แนบ ปลายลายชายแนวหรือตีนผมเขาจะได้ออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน หรือเป็นแนวทางที่ออสและทีมงาน เอาความสร้างสรรค์หรือเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของรองทรง หรือเป็นรองทรงฟรีสไตล์ จากนี้จะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวรูปมงกุฎเขาออกมาลักษณะของความทุย ส่วนปลายลายชายแนวหรือโหนกลักษณะของศีรษะที่เราโค้งมนหรือการลักษณะของการลบเหลี่ยมออกมามีความ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน ส่วนการเหลาหรือการเกาหรือการ trim การเล็มหรือการตกแต่งลักษณะกรอบของทรง ส่วนการเก็บและโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวที่เราโค้งรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้เราต้องการเก็บหรือการไล่หรือลักษณะของความเด่นชัด หรือการโค้งมนลักษณะของความเนียน ส่วนการเก็บนะครับหรือลักษณะของการโค้งหรือการไล่ลักษณะของโหนกล่าง ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกบน ขอบลายชายแนวในลักษณะของตีนผมในโซนของซีกด้านล่าง ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดลักษณะขอบของทรง เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้หวีบางกดลักษณะของจรให้แนบ หรือปลายกระดกเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือตีนผมก็ออกมาได้ smooth หรือกึ่งลักษณะของความขาวนวลกลืน เสร็จแล้วอ๊อดมาตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือโครงสร้างสีละลายแนว หรือหัวหรือรูปมงกุฎรูป heart เขาจะได้ออกมาลักษณะของความทุย เสร็จแล้วเรามากันขอบหรือมาลบเหลี่ยมหรือมาแต่งกรอบลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด ขอบลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือลักษณะของหลังหู ปลายลายชายแนวที่เราเก็บหรือการลบเหลี่ยมลักษณะของด้านข้าง กรอบลายชายแนวที่เราเก็บหรือการกันขอบ หรือการตกแต่งลักษณะกรอบของทรง ส่วนการเหลาหรือการเกาหรือการเก็บลักษณะของกรอบของทรง ส่วนการ trim การเล็มในรูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของคอเคลียร์เสร็จแล้วอ๊อดมา trim หรือมาตกแต่งลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานหรือการวางรูปแบบในกึ่งลักษณะของผมชาย ในแนวของกึ่งของ Hair for Men ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับอ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT อ๊อดสมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่อ๊อดประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย ในแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ๊อดชนะเลิศนะครับ ได้แชมป์ได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ ดีใจมากนะครับ เราได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นเป็นนายชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อนพ้องตลอดจน LFC ทุกท่านมีการตอบขาม ที่อ๊อดได้ถ้วยได้โล่ได้ใบเกียรติคุณ ตลอดจน certificate หรือใบการันตีเป็น diploma ชื่นชมว่าเราสมควรได้เป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย หรือเป็นแชมป์แนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ ทางช่อง Facebook Facebook Live Everyday ที่ทุกๆวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ ที่แพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook ศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ1,400 1,500 EP อันนี้ก็คือพันกว่าตอน ลองไปเลือกเรียนในผมที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานแข่งหรือไงและต่างประเทศ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ก่อนเข้ามาพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube แล้วออสจะมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงาน มีสายงานที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว อย่าลืมนะครับการทำงานในกึ่งลักษณะของโชว์ ท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารตลอดจนสายงานที่ท่านถนัด ตรงนี้ท่านถือว่าท่านมาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับทางช่องเรียว ครับจบงานออสมา blow นะครับมาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือมาจัดทรง เพื่อดีไซน์หรือออกแบบลักษณะของรองทรงชายใน Hair Freestyle Hair for Men อันนี้เป็นเทคนิค เป็นการทำงาน เป็นเอาความรู้ในแขนงของสายวิชาต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทางนี้เปรียบเสมือนบ้านของท่านศึกษา หรือพัฒนานะครับ หรือเอาแนวทางได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนขออีกครั้งหนึ่งเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการกันอยู่ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางได้นะครับ ส่วนจบงานออสมา blow นะครับ มาไดร์หรือมาเป่าหรือมาเซตหรือมาลักษณะของงานจัดทรง ในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงฟรีสไตล์ครับเพื่อนน้องตลอดจนเชล FC ทุกท่าน 4 ช่องทาง การเรียนรู้การพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆนะครับช่องนี้นะครับเรา open หรือเปิดกว้าง ส่วนหลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ตลอดจนถึงงานเรียนรู้หรืองานศึกษาในแขนงต่างๆ เราพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆ ส่วนจบงานออสมา blow มาไดร์หรือมาเซตหรือจัดทรง จะเห็นนะครับปลายลายชายแนวหรือทรงออกมาได้สวย สวยงามมากนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะรองทรงฟรีสไตล์ จากงาน change color หรืองานทำสี ตลอดจนถึงงานสระงานโบไดนะครับ อันนี้ก็คืองานเซตหรืองานจัดทรง ครับการทำงานในลักษณะของงานไดนะครับ เรามีการใส่ตัวกันร้อน หรือใส่ตัวอาหารผมเพื่อดูแลหรือบำรุงผมนิดนึง ก่อนที่เราจะโดนลักษณะเคมีตลอดจนถึงงานเป่าหรืองานได สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม ส่วนการไดนะครับ เราไดกึ่งของธรรมชาติ ความหมายก็คือใช้เป็นแปรงกระดูกหรือเป็นฝุ่นของ finger dry นะครับ เป่าลักษณะของปลายลายแนวให้มีลักษณะของการพลิ้วหวานนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นเทคนิคนะครับ บางทีต้องยอมนะครับว่าการทำงาน ในกึ่งของผมชายเนี่ยจะต่างกับผมหญิงนิดนึง ผมชายเขาจะไม่เน้นหรือลักษณะของการจัดทรงมากนะครับ ส่วนผมหญิงแน่นอนนะครับ การไดร์การเป่าเซตหรือการใส่ตัว setting อันนี้เขาชอบนะครับ เพื่อลักษณะของการล็อก หรือให้ผมเนี่ยอยู่ตัวนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ เป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงาน เอาความรู้ในกึ่งลักษณะของงาน cut หรืองานตัดนะครับในกึ่งลักษณะของรองทรง หรือเป็นรองทรงชายฟรีสไตล์นะครับ จากงาน cut งานตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา blow หรือเป็นเช็คแชมพูล้างหรือสระหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม จบงานเราก็มา blow นะครับ หรือมาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของงานจัดทรง อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ในที่อ๊อดและทีมงานนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ 4 ช่องทางนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป งาน cut งานตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงชายออสใช้เป็น clipper หรือตกแต่งกรอบลักษณะของทรง ส่วนปลายลายชายแนวในโซนของซิกด้านบน เราใช้เป็นกรรไกรตวัด cut เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซิกด้านหลัง ส่วนการไดร์หรือการเป่าเซตเราไดร์ลักษณะของการเป็น freehand หรือเป็น finger dry เพื่อให้ทรงหรือการจัดทรงออกมาในกึ่งของธรรมชาติ ตรงนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดและทีมงานมาเผยแพร่มาแชร์ TikTok เพียงท่านแอดเอโกมครับ SOMJIT อ๊อด สมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเรียนรู้ในแขนงกึ่งของเคมีงานดัดงานสีงานยืดหรือรูปแบบในงานแข่ง หรืองานโชว์ที่อ๊อดไปศึกษาหรือไปเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส อิตาลีอ๊อดแนวทางมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ1,400 1,500 EP ตรงนี้ก็ศึกษาหรือพัฒนาก็ได้ทางช่อง YouTube อาจจะดูลักษณะของงานแข่งงานโชว์ ตลอดจนถึงงานแฟชั่น หรืองานเรียนรู้ในแขนงของงาน hairpiece อันนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง YouTube ที่อ๊อดแพรหรือแชร์ไปประมาณ1,400 1,500 EP ศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขาโอ